สวัสดีครับ วันนี้กระผมตัวแทนจากกลุ่ม 31 รายวิชาชีวิตและสุขภาพ จะนำพาทุกท่านไปรับรู้ข้อมูลเบื้องต้นของยาที่รักษาโรคต่างๆ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
ลดกรด ชื่อสามัญ อะลูมินาแมกนีเซีย ประกอบด้วย อลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ 200-600 มิลลิกรัม แมกนีเซียไฮดรอกไซด์ 200-400 มิลลิกรัม สรรพคุณ บรรเทาอาการจุกเสียด ท้องอืดท้องเฟ้อ และปวดท้องเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหาร วิธีใช้ ผู้ใหญ่รับประทาน 1-4 เม็ด เด็กอายุ 6-12 ปีรับประทาน 1-2 เม็ด
ชื่อยาผงเกลือแร่ ชื่อสามัญ Oral Rehydration Salt ส่วนประกอบ กลูโคส โซเดียมคลอไรด์ โพแทสเซียมไซเตรต โพแทสเซียมคลอไรด์ วิธีใช้ ใช้ผสมกับน้ำต้มสุกแล้ว ปริมาณ 1 แก้ว หรือ 150 มิลลิลิตร สรรพคุณใช้ทดแทนเกลือแร่ที่ผู้ป่วยท้องร่วง และอาเจียน
ยาระบายชนิดเหน็บทวารสำหรับเด็ก ชื่อสามัญ เกลเซอรีน ส่วนประกอบของยา เกลเซอรีน 91% วิธีใช้ ใช้เหน็บทวารหนักครั้งละ 1 แท่งเมื่อต้องการ ควรรอไว้ 15 นาที เพื่อให้ตัวยาละลาย สรรพคุณสำหรับบรรเทาอาการท้องผูก ใช้เหน็บทวารเพื่อช่วยการขับถ่าย
ยาบรรเทาอาการปวดลดไข้ ชื่อสามัญยาพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม สรรพคุณลดไข้บรรเทาอาการปวด วิธีใช้รับประทานทุกๆ 4-6 ชั่วโมง เมื่อมีอาการอย่ารับประทานเกินวันละ 4 เม็ด ผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ 1-2 เม็ด เด็ก 6-12 ปี รับประทานครั้งละครึ่งเม็ดถึง 1 เม็ด
ยาแก้แพ้ลดน้ำมูก คลอเฟนิรามีน ชื่อสามัญ คลอเฟนิรามีน ส่วนประกอบของตัวยา คลอเฟนิรามีน เมลิส 2 มิลลิกรัม วิธีใช้รับประทานทุกๆ 4-6 ชั่วโมงเมื่อมีอาการ สรรพคุณ บรรเทาอาการแก้แพ้ เช่น ลมพิษ น้ำมูกไหล
ยาแก้ไอน้ำดำบราวน์มิกเจอร์ ใน 1 ช้อนชามี 5 มิลลิลิตร ประกอบด้วยตัวยาแอนติโมนีโพแทสเซียมไทเทรต 1.20 มิลลิกรัมมิลลิลิตร ขับเสมหะ ใช้ในการบรรเทาอาการไอ วิธีใช้รับประทานครั้งละ 3-4 ครั้ง ครั้งละ 1-2 ช้อนชา
ยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้ง ชื่อสามัญ โควาโพราซินโอเมนต์ ส่วนประกอบของตัวยา วาลาทาซัลสเทต วิธีใช้ทายาที่บริเวณลำคอ หน้า และหลัง สรรพคุณบรรเทาอาการคัดจมูกและลดอาการเนื่องจากหวัด
ยาไดเมนไฮดริเนต ชื่อยาสามัญไดเมนไฮดริเนต ส่วนประกอบของยาไดเมนไฮดริเนต 50 มิลลิกรัม วิธีใช้รับประทานครั้งละ 1-2 เม็ด วันละ 3 ครั้งหลังอาหาร หรือ ครั้งละ 1 เม็ดก่อนขึ้นรถประมาณ 30 นาที สรรพคุณช่วยป้องกันอาการคลื่นไส้อาเจียน เมารถเมาเรือ
ยากวาดคอ ประกอบด้วยโพแทสเซียมไอโอดีน 2.5 กรัม ไอโอดีน 1.25 กรัม เอทิลแอลกอฮอล์ 90% 4 มิลลิลิตร Purified water 2.50 มิลลิลิตร Peppermint oil 0.40 มิลลิลิตร ไกลเซอรีนทู 100 มิลลิลิตร สรรพคุณ บรรเทาอาการอักเสบและเจ็บลำคอ วิธีใช้ เติมน้ำสะอาดให้เท่าตัวแล้วใช้กวาดคอในผู้ใหญ่
ไพรินแท็บเล็ตชื่อยาสามัญยาพาราเซตามอลสรรพคุณลดไข้แก้ตัวร้อน แก้ปวดอาการทุกชนิด ป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในสมองและหัวใจค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็น วิธีใช้ถ้าเป็นเด็กอายุ 1-5 ปีครั้งละ 1 เม็ด 5-10 ปีครั้งละ 2 เม็ด
ยาทิงเจอร์ไอโอดีน ชื่อสามัญ ไอโอดีนทิงเจอร์ มีส่วนประกอบไอโอดีน 2.0 ถึง 2.5% และโพแทสเซียมไอโอดีน 2.4 ถึง 2.5% สรรพคุณใช้รักษาแผล วิธีใช้ใช้สำลีสะอาด ชุบยาทาที่แผล
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลยารักษาโรคต่างๆ ที่ได้นำมาให้ทุกท่านได้รับทราบในวันนี้ครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ กระผมตัวแทนกลุ่มที่ 31 รายวิชาชีวิตและสุขภาพ ก็ต้องจากลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ